Ratcha Life ขนกิจกรรมและโรงงานผลิตอย่าง VEGA NATURAL อัปเดตเทรนด์ความงามมาแบบสุดปัง ทั้งยังจัดหนักจัดใหญ่ด้วย makeup artist ชื่อดัง น้องฉัตร ที่มาเผยเคล็ดลับการแต่งหน้าให้ปังแบบฉบับซุปตาร์ ที่มาพร้อมกับนางแบบคนสวยที่ฮอตที่สุด และยังเป็นขวัญใจมหาชนของทั้งประเทศ อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง งานนี้น้องฉัตรเนรมิตความงามบนใบหน้าให้กับอิงฟ้า ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ก็ปังพร้อมออกงานได้เลย
ครับตอนนี้นะครับเออสินค้าภายใต้แบรนด์ราชาลัยก็ได้กระจายไปทั่วประเทศแล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
อะฮะ
ตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ที่จะส่งออกนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาตามหา
อะฮะ
partner นะครับ ใครที่เออต้องการสินค้าของราชาลัยนะครับ จะส่งออกต่างประเทศนะครับผมก็เออมาพูดคุยกันได้นะครับ เราพร้อมที่จะจับมือร่วมกัน เพราะว่าเรามั่นใจนะครับในสินค้าของเราทุกตัว แล้วก็มั่นใจในคุณภาพ แล้วก็มั่นใจในแบรนด์ราชาลัยครับว่าผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ราชาลัยหรือว่าสินค้าทุกตัวที่น้องฉัตรจับนะครับ ต้องดีที่สุดผ่านการคัดกรองมาอย่างดีเลยครับ
สี่
ถ้าน้องฉัตรเลือกต้องดีที่สุดนะครับ
อา
อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างนะครับคือน้องฉัตรจะเฟ้นหานะครับสิ่งที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็น้องฉัตรอยู่กับเอ่อเครือรัชชาไลฟ์นะครับมาตั้งแต่เริ่มต้นคือเราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่คุณนนท์ตั้งแต่เราช่วยกันขายของนะ
อะฮะ
ใช่ครับ
ครับเอาพูดง่ายๆ จากพ่อค้าตลาดนัด
ครับ
นะครับ สู่นักธุรกิจพันล้าน ซึ่งมันยากมากๆนะครับกับที่คนคนหนึ่งจะสามารถที่จะสร้างตัวตนนะครับ สร้างแบรนด์ของตัวเอง แน่นอนครับว่าถ้าเกิดสินค้าไม่มีคุณภาพหรือสินค้าไม่ดีจริง เราก็คงมาไม่ถึงวันนี้
ครับผม
นะครับ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ดาราเซเลบริตี้ทุกคนอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนนะครับที่ร่วมกันรวมถึงพี่ๆนักข่าวหรือทุกคนที่มาในที่นี้นะครับที่ช่วยกันรีวิว แล้วก็ช่วยกันตอกย้ำนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพจริง ๆ และทำให้เราเนี่ยมุ่งทะยานนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยตอนนี้เรากำลังไปถึงทั่วโลกครับ ก็ต้องเป็นไฮยารัชชา Booster Serum สิครับที่น้องฉัตรเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็วิซีน้องฉัตรนะครับ
ครับ แต่ตอนนี้วิตีซองคู่ขายดีอันดับหนึ่งในเซเว่นเลยนะครับ
คือจะบอกว่าไปเซเว่นก็คือหมดทุกเซเว่นนะครับ แต่แอบกระซิบนิดนึงว่าสามารถบอกพนักงานได้ ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้วิซีซองคู่นะครับ อันนี้ก็คือผลิตไม่ทัน ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เราอะครับผลิตเอ่อภายใต้โรงงานของเวก้านะครับ ซึ่งพี่ขวัญเองก็ใจดีมากๆเลยนะครับ พัฒนาสูตรคือจะบอกว่าสูตรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยคือพอมีingredient อะไรที่อัปเดตมาใหม่นะครับพี่ขวัญก็แบบพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ลองมาที่นี่ก่อนมาหาคำปรึกษานะครับและตัดสินใจผลิตที่เวก้าครับ
อ๋อ คือจริงๆก็รู้สึกว่าแบบดีใจ เพราะว่าจริงๆ หนูรู้จักกับพี่ฉัตรมาก็จะจะสามปีแล้วนะคะ เราก็ได้ทำงานกัน แล้วก็รู้สึกว่างานนี้น่าจะเป็นงานจริงๆจังๆ ที่เหมือนแบบเป็นการได้ร่วมงานกัน แล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่นนท์ด้วยที่ให้หนูได้มาในวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่างานวันนี้สนุกสนาน แล้วก็ได้แต่งหน้าด้วย เดี๋ยวเก็บหน้านี้ไว้ประมาณสามงานเลยสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ารัชชาไลฟ์อะครับได้เวทีมิสแกรนด์มาคอยสนับสนุนจนทำให้แบรนด์เนี่ยเติบโตเป็นที่รู้จักนะครับ ก็ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักแบรนด์รัชชาไลฟ์เนี่ยจากเวทีมิสแกรนด์จากพี่ ๆ หลาย ๆ ท่านที่ที่เลือกใช้นะครับ วันนี้รัชชาไลฟ์ก็ต้องเอ่อสนับสนุนคืนนะครับก็วันนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้เลย ต้องเป็นน้องอิงฟ้าท่านเดียวเท่านั้นที่จะมาร่วมโปรโมท
แสดงไหม
แบรนด์ครับผมให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าทางพี่นนท์เนี่ยเคยมีการว่าจ้างงานฟ้าตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็น Miss Grand Thailand
แคร์เลย
คือได้มีการแบบโหจ้างมาเป็นปีอะนะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเรามาในการแบบเหมือนเราก็เติบโตมาอีกก้าวหนึ่งในการเป็น Miss Grand Thailand ด้วย แล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่ฉัตรแล้วก็พี่นนท์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่า
ครับ
complete มากๆด้วยค่ะ